ง่ายๆก็คือ Electronic Sport ก็เป็นกีฬาประเภทหนึ่งของกีฬานะครับ
ครับ
ซึ่ง คนไทยหรือสังคมไทยบางคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่า e-sport คืออะไร e-sport เหมือนกีฬาทั่วไปนะครับ แค่เราใช้คอมพิวเตอร์ หรืออาจจะบางที่อาจจะใช้เป็นมือถือเป็นแท็บเล็ตนะครับเป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็เป็นถึงเวลาที่ทีมไทยต้องต้อง
อืม
พิสูจน์ความสามารถของตัวเอง แล้วก็เอาแชมป์อยู่ในเมืองไทยเลยครับ
กับนักกีฬา e-sport ของประเทศไทยเพราะว่าอย่างที่คุณเลนบอกมีต่างประเทศมาแข่งด้วยเราสู้เขาได้ไหมครับ
ปีนี้นะครับผมมองว่าค่อนข้างมีโอกาสนะครับเรามีทีมแชมป์จาก Thailand Esports League ด้วยนะครับแล้วก็มีทีมแชมป์ตัวแทนจากฮองโวฮองทัวร์นะครับ
ครับ
ซึ่งปีนี้ ถือว่าเป็นโอกาสที่สูงที่สุดที่เราได้แข่งขันกับต่างประเทศครับ
บางกอกไททันจาก แอล โอ แอล ครับผม อีกหนึ่งทีมครับ นี่คือจากฮอนนะครับผมเชิญครับ และก็แน่นอนครับเรามีตัวแทนจากศิลปินหนึ่งท่านนะครับที่รักการเล่นเกมเหมือนกันขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเคนภูมิภูมิ สวัสดีพี่เคนครับผม สวัสดีพี่เคนครับพี่เคนเชิญครับพี่เคนเชิญตรงกลางเลยนะฮะเชิญฮะแนะนำตัวหน่อยนะครับว่าชื่ออะไรกันบ้างจากทีมไหนครับ
สวัสดีครับผมอธิการชื่นจิตนะครับ เป็น manager จากทีมเชียงใหม่วาเดนครับ จากเกมฮอนนะครับ
โอเคนี่คือ manager นะครับเป็นคนคอยคุมเกมถูกไหมฮะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อรังสิมันต์ จันทร์สุขใสครับ มาจากทีมเชียงใหม่วอร์เด้นครับ จากเกมฮอนครับ
สวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อบอยครับ ชื่อในเกมชื่อลอยครับ มาจากเกม League of Legends ครับ อยู่ทีมบางกอกไททันครับผม
บางกอกไททันนะครับอีกหนึ่งขั้นครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายชยุทธสืบค้าครับ อยู่ทีมบางกอกไททันครับ เกม แอล โอ แอล ครับ
โอเคนะครับนี่คือตัวแทนของนักกีฬาจริงๆแล้วหนึ่งทีมเนี่ยจะประกอบด้วยหลายส่วนก็คือไม่ว่าจะเป็น support เป็นบนเป็น top เป็นล่างเป็นป่าก็ว่ากันไปแต่ว่าวันนี้ขึ้นมาบนเวทีได้ไม่หมดนี่คือตัวแทนนะครับแฟนตัวจริงของฮอนเลย
ก็ค่อนข้างที่จะเล่นทุกวันนะพี่
คุณพูดเปิดเผยตัวจริงมาเลย <laughs> คือผมบอกนิดนึงนะครับเคนภูมิภูมินะครับ
ฮะ
คือเวลาผมเล่นเกมเนี่ยผมจะไม่ใช้ชื่อตัวเอง
ครับ
คือผมจะใช้ชื่ออื่นเป็นฉายงฉายาอะไรของผมก็ว่ากันไปแต่ภูภูมินี่เขามั่นใจมาก
มันมากฮะ
คุณสร้างตัวละครชื่ออะไรครับ
ภูภูมิครับ
คือคือพี่เคนนี่ต้องบอกว่าคือเล่นทุกวันจริงๆแล้วก็ใช้ตัวละครที่เป็นชื่อตัวเองจริงๆ
ใช่ฮะ
ปกติคุณเล่นฮีโร่ตัวไหนเป็นเป็นพิเศษ
เดี๋ยวนี้เหรอครับเดี๋ยวนี้น่าจะเป็น
มีไหมมีในใจไหม
ดีเจแนครับ
อ่าทำไมถึงชอบตัวนี้เพราะว่า
ชอบชอบ ulti เขาฮะ
อ่า
เวลาเข้าไปดูดดูดเสร็จก็สับหัว เวลาหมั่นไส้ใครก็สับคนนั้นก่อนเลยครับ
พี่เคนเขาจะเก่งมากนะครับในเกม คำถามคือเล่นเก่งหรือเปล่าไม่ใช่เก่งล้านเพื่อนนะครับผม
เก่งรัดนะฮะ
พี่เคนครับถ้าเกิดพูดถึงฮอน
ฮะ
พี่เคนว่าฮอนมันให้อะไรกับเราบ้าง
จริงๆผมมาเล่นเพราะ เพราะเพื่อนเวลาที่ เราเข้าห้องแล้วเราไปคุยกับเพื่อน ผมทำงานด้วยครับทำงานแล้วก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอเพื่อน
อืม
มาเล่นเกมก็เพราะได้คุยกับเพื่อนๆได้แชร์ประสบการณ์ได้เฮฮากัน
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่า มันก็ทำให้เราได้ มีไหวพริบนะมันก็เร็วเหมือนกันนะ
อืม
บางทีเราก็ต้องคิดเอ้ยเราต้องทำอันนี้ก่อนนะแล้ววางแผนการเล่นเกมมันก็มีการวางแผนด้วยนะพี่
คือฮอนคือฮอนเนี่ยข้อดีของเขาแต่ว่าผมรู้สึกว่าข้อดีของเขาเนี่ยผมผมไม่ไม่ค่อยจะถูกใจสักเท่าไหร่ก็คือเกมเร็วมาก
ฮะ ทำไม อ๋อมันเร็วฮะ
คือเกมเร็วมากทุกคนที่เล่นเกมนี้ต้องมีไหวพริบ
โอ้โห
ขั้นสูงอะ
ได้ยินได้ยินเสียงนิดนึงมาแล้วพี่
คือเออต้องอย่างนี้จริงๆคือต้องแบบปั๊บปั๊บแล้วมันเป็นการฝึกสมองที่ที่สุดยอดมากจริง
ใช่ ถ้าถ้ายิ่งเล่นเป็นทีมยิ่งต้องคุยกับเพื่อนได้สื่อสารได้วางแผนอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีครับ
ๆอืม ใช่ ไปพี่เคนครับปีนี้จะไปร่วมงานกับเราไหมฮะที่ไบเทคบางนาปีนี้กับ Garena Star League
ไปแน่นอนครับผมอาจจะ
จะไปเอาอะไรครับ
ไปเอาของ ไปเอาของแจกครับผม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ เรื่องจริงฝากบอกพี่สื่อมวลชนด้วยนะครับของแจกงานนี้เยอะมากไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนของฮอนแฟนของ แอล แอล หรือว่าแฟนของเกมต่างๆของ Garena งานนี้ บริษัทเอาของไปแจกเยอะมากจริงๆ
คือคือแอบ แอบแอบล็อกล็อกไว้แล้วเหมือนกันฮะหลายๆอันนะครับผม
อย่ามาล็อกคุณต้องไปเล่นเกมตามบูธก่อน
ครับผม
คุณถึงจะได้นะครับคุณอเลนครับพูดถึงของจงของแจกของรางวัลให้นิดหน่อยสิครับ
ก็เอ่อเป็นปีที่สามของ gsl นะครับ อยากให้เอ่อสังคมไทยแล้วก็เด็กไทยมาร่วมงานด้วยนะครับ มาเห็นว่า เอ่องานแล้วก็กิจกรรม e-sport ระดับโลกเป็นยังไง ก็คือมา gsl นะครับ
ใช่แล้วอย่าลืมนะครับผมย้ำอีกทีนะครับงานนี้จะเกิดขึ้นที่ไบเทคบางนานะครับวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้กับมหกรรมการแข่งขันกีฬา e-sport ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย Garena Star League สองพันสิบห้า ขอเสียงปรบมือกับทั้งหมดบนเวทีดังๆด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับเราฝากไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นเกม Garena ตั้งใจจะให้เกม พัฒนาเยาวชนสู่สังคมระดับโลก เป็นกำลังใจกับนักกีฬาด้วยนะครับทั้งสองทีมผมเชื่อว่าน้องๆกดดันมาก ทุกวันนี้โดนเพื่อน ตำหนิใน Top Talk ทุกวันนะครับผม <laughs> พูดถึงเกมแล้วมีแต่เรื่องสนุกจริงๆนะฮะ ผมฝากไว้สุดท้ายนะครับ อย่าลืมนะครับไบเทคบางนา ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ เราจะไปดูการแข่งขันกีฬา e-sport ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับกับ Garena Star League สองพันสิบห้า วันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วครับเจมิกเจริญแซ่จูครับไปเจอกันที่งานนะครับไบเทคบางนารับรองว่ามีของแจกเยอะมากอย่าลืมเตรียมกระเป๋าใบใหญ่ๆไปด้วยเพราะงานนี้ Garena แจกเยอะจริงๆขอบคุณพี่สื่อมวลชนครับแล้วก็ขอเสียงไว้กับทั้งหมดบนเวทีดังๆอีกหนึ่งครั้งด้วยนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลามานะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ